นั่งอยู่นี่ล่ะ นี่แหละอียายว่าอียายบางคน เนาะเรานอนอยู่พุ่นน่ะ
เอามาหอดบ้านละ ซองละบาดนี้มาเอิ้นเอาขวัญไปอยู่เนี่ยอยู่กินเด้อบาดนี้เด้อ
เอออย่าบอกบ่ายต้อง
พ่อก็ได้กลับคืนมา
ตื่นไปอยู่หม่องไหน
ก็ได้คืนมาบ้านมาซองบัดนี้มาหาโตมาเอิ้นเอาเด้อบาดนี้มา
เอาตุ้มเอาไป
บาดนี้
ทิ้งไปต่อ
เอิ้นเอาที่บาดนี้
กระดูกหมองเจ็บหม่องใดก็ให้ไป
บ่ให้มานั่ง
ต่อ
คือเก่าเด้อ
<laughs>
ปล่อยออกไปเด้อ
ให้ขวัญละบาดอ้าวไปอยู่เนี่ยอยู่กินละบาด
ดีแล้วมาเอิ้นเอา ให้ไปอยู่เนี่ยอยู่กินจะให้ตกใจบาดนี้
ถ้าตกใจก็เสาตกใจกัน
ว่าให้มานั่งขอมอ
เขียนดอมไทยสูงนะเขียนดอมไทยสูงเด้อสิมาเอิ้นเอาไปบ้านไปอยู่
ไปบ้านไปเฮียนไป
ศาล
น้ำลูกน้ำหลานเด้อบาดนี้
วันทุกคนแก่นกับมานั่งกันเด้อ
เอาวิ่ง
เอาวิ่งให้เราบัดนี้
เจ้าคือบ่ใช่กือเนี่ยไอ้ ใช่กือเนี่ย
มีสายไฟ มีสายไฟต่อ
ตักไปน้ำมือละบ่ไปฮอดพุ่นดอกตักไปหาพอลุงหากะละมัง
คนนอนอยู่คุณ
ทำนี่แหละคนกับพกมาอยู่นี่
เอาพี่ละเอาพี่ละ
บ่อ้อม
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 บ่อ้อมดอกเอาหันละเบิ่งนั่นล่ะ
เบิ่งนี่ละ
เออว่าละเบิ่งนั่นล่ะเอาแต่เบิ่งนี่ล่ะ เอาขวนดอกนายเขียนดอมไทยสูงเมียบ้านเมียซองไปอยู่น้ำลูกน้ำเมียอยู่เมียอยู่ซานเด้อบ้าน
เอาสิลัดไปให้เอาไปไปไปมา เอา จับไป ไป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 
อันนี้สิละไปถาม
ไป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 
ไปอยู่เนี่ยอยู่เด้อเด้อ มาเด้อมาเด้อบาดนี้
มาเด้อมาเด้อมาดอกกันมาเด้อมาเด้อบาดนี้
ไปอยู่เนี่ยกลับไป
โอ้
ได้บัดออกนาแล้วบัด
ไปไปยังว่า
ตอนนี้เพิ่นสอนขวัญนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว กำลังสิเอาขวัญไปให้ เจ้าของขวัญนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อแบบโบราณ
อันเทาอันอยากเทาอยู่แต่บ่อยากงอมพะเนี่ย อยากเทาอยู่แต่ว่าบ่อยากงอมว่ะนี่รถเนี่ยอยู่นี่ใส่มา
นี่เด้
เทาอยู่แต่ว่าหังบ่อยากงอม
แม่นี่หลี
บ้านอะไรเด้อของยายว่าบ่ลงอันค่ะคือยายหนักเด้ยายหนักจนว่าฮ้อนแล้วมาหายบ่เลยว่าคืองอมมา
โอ้ยแต่ปานนั้นลงตะโดนแล้วไปได้จังหยังนี่